เปิดคลิปมาก็อยู่ในรถเลยเด้อพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้น้องรำทูนและเพื่อนๆก็สิพาพี่น้องไปกินหมูกระทะหรือว่าไปเที่ยวชมบรรยากาศค่ำคืนนั่นเองเด้อพี่น้อง ในช่วงสิปีใหม่แล้วนั่นเองนะพี่น้อง
คนไม่เคยเห็น คนไม่เคยเห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนนะทุกคน
มันเคยเห็นแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไงมันก็ไม่ได้แบบ
พามาเปิดหูเปิดตา อ่าน้องสาว พาไปเปิดหูเปิดตา
ใช่
อ้าวถนนเมืองไทยพี่ เห็นไหม เยอะไหมพี่ มันไม่ได้ใช้งานบ่ม สบายดีทุกคน ตอนนี้น้องรำทูนก็มาเที่ยวตลาดกลางคืนเด้อ ไม่แน่ใจว่าตลาดนี้อยู่ไสนะทุกคน เดี๋ยวมาชมบรรยากาศไปนำกันเลย ตลาดงามแฮงทุกคน
มาเที่ยวนี่ก็มาแบบงงง เนื่องจากมีพี่สาวกับพี่ชายเป็นคนไทย เพิ่นเป็นคนพามานั่นเองเด้อพี่น้อง ก็เลยมาแล้วแบบงงงว่าที่นี่มันที่ใดนั่นเองนะพี่น้อง
ตอนแรก ตอนแรกไม่รู้ ไม่รู้จักชื่อตลาดนี้นะทุกคน ตอนนี้รู้แล้วนะ ชื่อตลาดเลียบด่วนนะ เลียบด่วน มาครั้งแรกนะพี่พี่ นี่ไง หมูกระทะ มากินหมูกระทะ น่าจะเป็นเจ้าเดียวนะพี่ด้วยเนาะ น่าจะเป็นเจ้าเดียวกันหมด เป็นแบบยาวๆเลยนะทุกคน ตั้งแต่นู่นไปถึงข้างหลังเลยนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบเสื้อผ้า เขาขายเสื้อผ้า เสื้อผ้าเยอะมาก อืม ใช่ นี่นะหมูกระทะ หมูกระทะ อันนี้คือปิ้ง
เป็นมา
ชีส
แกะให้อ่ะขอบคุณค่ะ
ลาว่าไง
เอา ปิ้งยังไงให้กุ้งร้อน
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะ เนื้อเหรอแก
ทำไมมันเอาออกไม่ได้ ทำไมหอยมันหลุดออกไม่ได้ ยาย
รีบมาก ใช้ตะเกียบเดียวเลย
ใช่แล้วโอ้ย
มันแห้งไปปะ มันแห้งไปปะพี่
เดี๋ยวเราไปเอามาย่าง
เอ้ยกุ้ง อันนี้หนูจะกินเอง หนูจะกินเอง หนูจะกินเอง จะเบิ้งบด ว้าว อือหือ ว่า
ผู้ชายแก่
ดีมากอะ
นี่เป็นฉีกนั่งเลย
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินดูตลาดนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวกิน หมูกระทะก่อน
ก็อร่อย กินอันนี้ไปด้วยโคตรหนาวเลย
ตอนนี้กินหมูกระทะแล้วแล้วพี่น้องก็เลยสิพากันมาเลาะตลาดนี้เบิ่งนะ พี่ตลาดยังนะ
เรียบเรียบด่วน
เรียบด่วน ตลาดเรียบด่วน
ว้าวหนาวเลย
หนาวมาก
เฮ้ยข้างกระต่ายจังเลย
ใครบอกให้กินไอติม
อันนี้รถไฟมาถึง
ใครบอกให้กินไอติมเนี่ย ฮะฮอพี่มันมาทะลุสำโรงบ่ เลาะจ่ายได้ก่อน
ดูเสื้อดิ
น่ารักมาก
อืมเสื้อน่ารักมาก
หนาว ยาย ยายหนาว
โอ้ยเขาเห็ดเล็บนะ โอ้ยชุดนี้พี่พี่ชอบ พี่ชอบ ตัวนี้พี่ชอบ
ชอบประจัด
จะประหยัดทำไม
ไปล็อกไหนก่อนวะ
ไปนี่ไหมแบบนี้
ดูเสื้อ
นี่แหละอ่ะจ่ายนี่ก็ได้
ดูเสื้อดิ
นี่นะหนู เอองามดีวะ
แต่ว่าไม่ชอบแบบนี้
นี่ก็หนูงานว่านนี่ไม่มีพี่น้อง
ไม่เคยมานะทุกคน มาครั้งแรก
ตัวเท่าไหร่วะ
ตลาดสวยมาก มีแต่เสื้อผ้า เขาปิดประมาณตีหนึ่งนะพี่ ตอนนี้คือทุกคนก็เริ่มเก็บร้านแล้วใช่ไหมพี่ เริ่มเก็บร้านกันแล้ว
ต้องไปล็อกหนึ่ง
พี่ๆขออภัยด้วย ตอนนี้คือหนาวมาก หนาวเพราะว่ากินไอติมจากร้านหมูกระทะมาเมื่อตะกี้นะ กินหมูไอติมแล้วก็ มันก็เลยอากาศก็เลยหนาว <laughs> เฮ้ยเผลอลาวเฮ้ย เฮ้ยเผลอลาว นั่นนะเผลอลาว ข้าวเปียกปากเซ
เฟอร์ปากเซกับเปียกลาว
เออ ร้านดังนะพี่ข้าวเปียกลาวเนี่ย คนมานี่ต้องมากินนะที่นี่นะ
ไป
ต้องไปล็อกนู้น
ไป
ถ่ายคลิปอะไรก็ปิดแล้วพี่ดูถ่ายคลิปอะไรเนี่ย
นี่ไงเขาไม่ได้ดัก
เอาลืม หนูอยากถ่ายรูปแล้วพี่ทูน
ยายถ่าย หนาว
อุ้ยดิ
อืม สวยมาก อ้าวสรุปจะเดินยังไงก็เดินสิพี่
ฉันจะดูรองเท้าแล้วถ้าเกิดไม่หารองเท้า
มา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 นี่
ไม่ฉันเสียซื้อ เอาไหม
โอ้ มีฟิล์มด้วย ฟิล์ม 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 ฟิล์มโทรศัพท์นะพี่พี่ จะมาดูฟิล์มสักหน่อย ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า โอ้ มีด้วยเนี่ย สวัสดีค่ะ มีฟิล์มของ vivo วี สามสิบ ไหมคะ
วี สามสิบเป็นตัวจอโค้งนะคะ
ใช่ค่ะ
จอโค้งจะมีเป็น hydrogel ยู วี ไฮบริดแล้วก็กระจกค่ะ
อ๋อ ราคาล่ะคะ
ถ้าเป็น hydrogel เป็นของโฟกัสเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบ ค่ะ แต่ถ้ากระจก สี่ร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวดูก่อน <laughs> เดี๋ยวรอโทรศัพท์ก่อน <laughs> อ่ะแค่นี้แหละ โอ้ย พี่พี่ ตลาดสวยมาก วิวสวยมาก ตรงนี้ไปผม แต่เลาะชนนะเลาะเลาะเลาะกันไปเลาะกันมา เลาะ จักสิซื้อหยังพี่น้องเอ้ยมามาเลาะเบิ่งกันแล้วกันนะมื้อหน้าเราจั่งมาซื้อมาหยังนะบ่รู้ว่าตลาดนี้เขาเปิดมื้อใดแหน่นะ ตลาดนัดตลาดนัดนะพี่น้องเอิ้นตลาดนัด เลาะนี้ออกพุ่นเด้เดี๋ยวผู้นั้นมาหาบ่เห็นอีก โอ้มุมนี้วิวสวยทิวทัศน์งามนะ เขาเริ่มเก็บห้านแล้วเนาะพี่น้องมัน เที่ยงคืนละ บรรยากาศอยู่ข้างนอกนะพี่ๆก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายนะคะ อากาศหนาวเด้อพี่น้องช่วงนี้ ตลาดเขางามแฮงพี่น้อง เป็นร่องเป็นร่องแบบนี้นะ ถ้าฝนตกนี่น่าจะขายบ่ได้เนาะ เพราะว่า เพราะว่ามันอันนั้นนะทุกคนมันเปียกนะ เขาน่าจะบ่ได้ขายแล้วเพราะมันเป็นตลาดกลางคืนวะทุกคน ก็บ่แน่ใจนะ งามแฮงเลือกบ่ถูก เข้าโซนนี้ก็ได้ ฟิล์มโทรศัพท์ เสื้อผ้า เสื้อผ้ากะลาย แห้งพี่น้อง เป็นไดน้องจ๋าสนใจตัวใด
สวยมากอันนี้
เอาไหม เดี๋ยวพี่สแกนให้
นี่จ้า
สแกนให้แต่ไม่รู้พี่มีเน็ตหรือเปล่านะ
หนูมีตังค์หนูมีเงินสด
<laughs> อันนั้นพี่ยืมได้ไหม
ห้าเสือ
ไปไปร้านนู้นพี่จะเป็นติดติดติดฟิล์มสักหน่อย ฮะ ตรงนี้ไหมพี่ ตรงนั้นเหรอ เลือกไม่ถูกจริงๆทุกคนดูสิเสื้อผ้าแบบสวยมากๆ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ รีบซื้อกันนะทุกคน อยากได้อันไหนก็รีบเอานะ
ดูได้ค่ะ
โอ้ กระโปรงสวยมากค่ะ อุ้ยเขาเก็บร้านแล้วเนี่ย
แล้วก่อนนะคะ
ตัวละร้อยห้าสิบนะทุกคน สวยนะพี่ สีดำ
อย่าพูดอย่างนั้นหรอก อ๋อเหรอโอเค
จ้า
อ๋อแล้วต้องบอกนี้เหรอโอเค
สีแดงก็สวยไว้ใส่ไว้ใส่
ได้ค่ะ
อันนั้น ยังก็
มีตั้งสองร้านร้านนั้นก็มี
ปีใหม่
อืม เนี่ย
คริสต์มาสกำลังจะมาถึงแล้ว
แต่ถ้าร้านนั้นตัดสูงมาเป็นตัว
ใช่ คริสต์มาสจะมาถึงแล้ว เอาสีสีแดง
จากสองพันแปดหรือสองร้อยแปดสิบ
สีแดง
อืม คู่ ร้อยห้าสิบใช่ไหมพี่
เดี๋ยวก่อนค่ะผ้านุ่มนะคะ
ใช่ ผ้าสวยมาก พี่พี่
ข้างในร้านได้นะคะ
สีดำเล็ก
ไม่เอาเหรอ เลือกดูเฉย
ได้เสื้อ
ๆยังไม่ถูกใจนะพี่พี่ เดี๋ยวไปร้านใหม่ต่อนะ ฝั่งนี้ใช่ไหม เชื่อผู้หญิงเชื่อผู้ชาย
ลิฟต์ก็พอแล้วก็ แล้วก็เพิ่มไอ้
มีน้ำตาลด้วยนะคะน้ำตาล
สรุปเขามายังกัน
มาเที่ยว
มาเที่ยวนะพี่น้องไม่ได้มาซื้อเสื้อผ้านะ
สรุปเรามาเที่ยวกัน
เออมาเที่ยวซื้อๆมากินหมูกระทะ
มากินหมูกระทะ
<laughs> มากินหมูกระทะแล้วก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะพี่พี่ คลิปมาเปิดหูเปิดตา
เสื้อผ้ามีแต่แพงๆ
เปิดหูเปิดตา พาสาวๆมา เที่ยวชมบรรยากาศ พาน้องสาวเพิ่งมาจากบ้าน แล้วก็พี่สาวที่ไม่เคยออกไปไหนเลย ส่วนหนูก็ไม่เคยไปเหมือนกัน <laughs> เท่าๆกันสรุปแล้วนะ
เท่ากันหมดไม่
<laughs> เท่ากันหมด
อยู่แค่บ้าน อยู่แต่บ้าน
<laughs> อยู่แต่ในบ้านนะไม่ได้ไปไหนกัน ตอนนี้รอรถออกมานะพี่พี่ รอรถพี่สาวออกมา
ป้าเสียไปกินในจันทวัฒน์ตัวละร้อยห้าสิบ
คือบรรยากาศสวยนะพี่พี่แต่ว่าสินค้ารู้สึกว่าเรา
อยากได้เสื้อกล้ามกับปานนี้
เรา เราซื้อไม่ถึงใช่ไหม เราไม่ได้เอางบมาด้วยแหละ <laughs>
เดี๋ยวเราสั่งที่ TikTok ดีกว่านะ
สั่ง TikTok <laughs> สั่งออนไลน์
สั่งเออใช่
สั่งออนไลน์เอา
สั่งออนไลน์
ตลาดเขาสวยมากนะ ตลาดเลียบด่วนนะพี่พี่ เคยมา มาครั้งแรกด้วย เฮ้ยเรายัง ทุกคนตอนนี้นั่งรถแล้วจะกลับที่พักกันแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่ๆทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ นานๆเจอกันทีนะคะ บ๊ายบาย